ก็มาอยู่สำหรับเกมล่าสัตว์กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าสำหรับใครที่มองหาเกมแนวล่าสัตว์อยู่ แล้วก็น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับจะมีเกมไหนกันบ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสนับสนุนผมได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
I'm not ready yet. I'm not ready yet.
ตัวเกมที่มีชื่อว่า World Fish นั่นเองนะครับสำหรับ World Fish เนี่ยจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมตกปลาเลยเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวตกปลาแนว idle เนาะก็คือมันจะตกปลาอัตโนมัตินั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีการอัปเกรดตัวของคันเบ็ดต่างๆครับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีปลาหลากหลายชนิดให้เราได้ไปสะสมกัน ซึ่งมันก็จะมีคลาสต่างๆ ที่เราเนี่ยต้องการมันนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ Professional Fishing ทู นะครับสำหรับตัวเกม Professional Fishing ทู เนี่ยจะเป็นเกมแนวตกปลานะครับที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยใน map ต่างๆ เพื่อจะนำเหล่าปลาต่างๆเนี่ยขายกันนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวตกปลาอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเพราะตัวเกมเนี่ยยังมีการเลือกเหยื่อเลือกเบ็ดเลือกอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าภาพภายในเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้สวย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมสายฮาแล้วก็เป็นเกมแนววิ่งนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rodeo Stampede นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะขึ้นไปขี่สัตว์ต่างๆ แล้วก็เอาสัตว์ต่างๆนั้นมาอยู่ในสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินแล้วก็ฆ่าเวลาได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีสัตว์ต่างๆ ให้เราได้ไปขี่กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเกมจะมีการอัปเดตเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับก็อย่างเช่นด่านที่เป็นด่านไดโนเสาร์นะครับ ด่านปกติหรือว่าจะเป็นด่านในน้ำที่อัปเดตเข้ามาให้เราได้ไปเล่นกันนะไปขี่ปลากันนั่นเองนะครับจะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเกมที่มีชื่อว่า American Marksman นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมล่าสัตว์ที่สามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนได้สร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมี map ที่ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับตัวเกมจะมีแต่ละฤดูด้วยนะครับ ก็จะมีฤดูต่างๆที่จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยนะครับเลือกแบบที่เป็นสภาพอากาศต่างๆได้นะอาจจะเป็นสภาพอากาศที่เป็นฝนตกแดดออกหิมะตกหรือว่าจะเป็นในฤดูร้อนต่างๆก็หาได้เหมือนกันตัวเกมนะครับก็จะมีการสร้างตัวของแคมป์ของเราด้วยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราเนี่ยสามารถทำได้สร้าง skin นะครับใส่ skin ต่างๆให้กับตัวของเราได้เหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเนาะเกมที่มีชื่อว่า Hunting Clash นั่นเองนะครับเกมที่เปิดมานานแล้วแหละแล้วก็มีคนเล่นเยอะเหมือนหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกันตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เดินได้นะครับที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ยืนอยู่จุดที่เขาเนี่ยกำหนดให้นะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีสัตว์ต่างๆที่ให้เราล่าที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับ quest ของเราว่าให้ล่าตัวไหนนะครับยิ่งล่าเยอะเท่าไหร่ก็จะมีการอัปเกรดตัวของปืนของเราได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีโหมดออนไลน์เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยหรือว่าจะท้าดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีการสะสมอัลบั้มการ์ดสัตว์ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมล่าสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นฤดูหนาวกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Carnivore Ice Age นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปล่าสัตว์อยู่ใน ฤดูหนาวแล้วก็บนเกาะที่มีแต่หิมะตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเดินไปผจญภัยได้เองเลยนะครับเปิดโลกให้แบบ Open World ก็สามารถไปไหนก็ได้สามารถล่าสัตว์อะไรก่อนก็ได้ตัวเกมเนี่ยสามารถเลือกสัตว์ได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกปืนได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาปืนไหนไปเล่นหรือว่าจะเลือกสัตว์ตัวไหนอยู่ใน map ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่ได้สวยจนเกินไปภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับถ้าใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เลยทีเดียวนะเกมที่ไม่กินสเปคแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hunting Simulator นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมล่าสัตว์ที่ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะจำลองแผนที่ในประเทศต่างๆนะครับที่เราเนี่ยสามารถลงไปได้แล้วก็แต่ละแผนที่ก็จะมีสัตว์ที่แตกต่างกันไปด้วยตัวเกมก็จะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายหลักๆตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งตัวของปืนลูกซองประมาณนั้นแหละแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเราที่ช่วยในการล่าสัตว์ได้ด้วยนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีสัตว์ต่างๆที่เราได้ล่านะครับรวมไปถึงนกที่อยู่บนฟ้าก็ล่าได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้แล้วก็กราฟิกที่มันสวยงาม มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมล่าสัตว์รูปแบบ Open World แล้วก็เล่นเพลินๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hunting Simulator สี่คูณสี่ เกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถวางกับดักได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเรายังสามารถขี่รถทัวร์บน map ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเล่นแบบ Open World มากๆนะครับเราเนี่ยเดินประจนภัยไปใครที่ขี้เกียจเดินก็ขับรถได้ประมาณนั้น อาวุธปืนต่างๆก็มีให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ภาพกราฟิกไม่ได้สวยนะมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เหมือนกันนะ เกมเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินเล่นชิวๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Big Hunter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมล่าสัตว์สไตล์ชนเผ่านะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเขวี้ยงอุปกรณ์ของเรานะครับใส่สัตว์ที่เขากำหนดให้หรือว่า quest ที่เราเนี่ยจะไปทำแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหลอดเลือดที่แตกต่างกันไปบางตัวจะฟันไม่ได้ บางตัวเนี่ยเราเนี่ยต้องปาให้โดนจุดสำคัญถึงจะตายก็มี แล้วก็อาวุธภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่มีเยอะมากมายเลย ก็ตัวเกมก็จะมีระบบจับเวลาด้วยนะว่าเราเนี่ยจะฆ่าศัตรูได้เร็วขนาดไหนประมาณนั้นนั่นแหละนะครับยิ่งเราเนี่ยเล่นได้เยอะเราก็จะมีอุปกรณ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวล่าแย้กันบ้างนะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter Now นะครับตัวเกมจะเป็นเกมแนวคล้ายๆตัวของโปเกมอน Go เลยนะครับก็หาตัวของ monster เองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี monster ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยบางพื้นที่จะเป็นทะเลทรายก็เป็น monster ทะเลทราย บางพื้นที่เป็น monster ที่อยู่ในป่าก็จะเป็น monster ที่อยู่ในป่า เราก็สามารถไปเลือกเล่นกันได้ แต่ว่าเราต้องเดินทางไปเองนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถอัปเกรดตัวของตัวละครของเราได้เหมือนกันนะครับสามารถสู้กับตัวของ monster ได้เหมือนกันนะก็จะมี monster ระดับพิเศษด้วยให้เราได้ไปสู้กันด้วยนะครับเนาะเกมต่อมานะครับเป็นเกมแนวล่าปลากันบ้าง หรือว่าเกมแนวตกปลากันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า My Fishing World นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้บริการนานแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมก็ยังเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นกันอย่างต่อเนื่อง จนถึงปีนี้เลย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยออกล่าหาปลาในภูมิภาคต่างๆ ปลาแต่ละชนิดนะครับก็จะอยู่คนละแบบคนละสถานที่ด้วยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปตกในสถานที่แห่งไหน ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินเล่นชิวๆมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการซื้อตัวของเหยื่อซื้อเบ็ดซื้ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมีการอัปเกรดต่างๆ ก็มีเหมือนกันหรือว่าเราเนี่ยจะล่าปลาต่างๆ ก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่น นอกเหนือจากการหาปลาด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยเหมือนกันนะ เกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Casting Away นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะติดเกาะร้างนะครับ เราเนี่ยจะได้จำลองสถานการณ์เป็นผู้ชายที่อยู่บนเกาะร้างนะครับ ที่เราเนี่ยตกจากเครื่องบินแล้วเราเนี่ยก็ต้องมาติดเกาะร้าง เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้นะครับ ภายในตัวเกมนะครับ จะให้เราเนี่ยทำหน้าที่ตกปลาเลี้ยงชีพไปวันๆแล้วก็สร้างบ้านสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เราเนี่ยสามารถสร้างได้เลยนะครับ แต่ว่า gameplay หลักๆ ก็ให้เราไปตกปลาแหละนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ ปลาที่ดีที่สุดหรือว่าปลาที่มีความน่ากินที่สุดนั่นเองนะครับกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่จะเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยกินสเปคเราเนี่ยสามารถเอาปลาเนี่ยไปขายได้ด้วยนะไม่รู้ว่าติดเกาะยังไงแต่ว่าเราเนี่ยสามารถขายปลาได้ด้วยนะครับเกมนี้นะครับเราเนี่ยสามารถซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาอัปเกรดเบ็ดของเราให้มีความสามารถตกปลาได้เยอะมากขึ้นหรือว่าตกปลาได้ตัวที่ดีมากขึ้นนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้เล่นเพลินๆสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะก็เป็นบ้างสำหรับสิบเกมแนวล่าสัตว์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันเลยกดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม